มื้อนี้ก็ตื่นสวยเนาะ 8 โมง เพราะว่านอนตี 2 ลักษณะหน้าก็สิเป็นแบบนี้ 8 โมง อย่าไปยุ่งกับมัน มันบ่อยากลุก แต่ข้าวมันก็บ่กินอยู่ มันเข้าชานมื้อนี้ มันไปปลุกมาเล่น อย่า ยังอีก ยังเลียหูมันอีก เบิ่ง เบิ่งแม่ตีกันนะ แม่ตี มานี่ มาเล่นนำแม่ อีเตี้ยมานี่ อีเตี้ยมานี่ บ่ยอม อย่า มึงกันนะ เตี้ยมาหาแม่ เตี้ยมานอนพี้ เตี้ย เตี้ยมานอนพี้ มานอนพี้เตี้ยน่ะ อย่าเลียหู เอาแส้มากันนะสู เอาแส้มา ตายละ หูหนวกเลยอีแคบ แคบมาหาแม่มา มาหาแม่ มันบ้าอยู่ผู้เดียวอยู่หั่น มันนิสัยบ่ดี เขาบ่เล่นนำมัน เขาบ่อยากเล่นนำมัน ตัวนั้นมันเข้าชานมื้อนี้มันบ่ยอมกินข้าว ปกติมื้อวานมันกินเช้ากลางวันเย็น มื้อนี้มันบ่ทันลุกกินข้าวอยู่ เตี้ยมานอนพี้ มาหาแม่ อย่าไปเลียหูมัน มันแฮงเตี้ย มานี่ เตี้ยมา อย่ายุ่งกับมัน เบิ่งกันนะสู มันคือบ่เลียหูเจ้าของ ไปเลียหูมันเฮ็ดหยัง เบิ่ง เอาแส้มาตีมันสูตัวนี้ มันอ้วน เบิ่งกันนะ เบิ่ง เบิ่ง มึงสิมานี่บ่อีแค่ แค่มาหาแม่ มันเพื่อมากวน แค่มานี่ กันนะ ตีมันกันนะ แค่มาหาแม่มา มา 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 ย่างออกมาจากมุมนั่น มันจั่งบ่ไปรังแก มาเนี่ย มา เตี้ยมา เตี้ยมันบ่รังแกไผเด้ มันซั่ว มันก็ซั่วแต่มัน มานี่ มันอยู่แต่มัน ซั่วแบบตัวเองของมัน บ่รังแก บ่ประจบ หึ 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 อ้วน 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 อ้วนโวยวาย ขี้หงุดหงิด เอาแต่ใจ หึ เอาไปนอนอีกล่ะ เข้าชานอีกแล้วมื้อนี้ เข้าชานอีกแล้ว มื้อวานกินข้าวเช้ากลางวันเย็น ครบสามเวลา มื้อนี้เข้าชานอีกแล้ว บ่กินอีกแล้ว แนวกินกะต้มไก่ต้มไข่ บ่กิน มื้อนี้เข้าชานอีกแล้ว คือบ่กิน แล้วแต่มื้อก็ยังว่า เข้าชาน วันนี้เข้าชาน ไม่กินอาหารอีกแล้ว โอ้ย ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน บ่ไปก็บ่แล้วคือเก่า มีทางเดียวที่สิแล้ว คือไปเฮ็ดให้มันแล้วแล้วค่อยมานั่ง ตัวนี้เด้ เบิ่งผ้าแพรมัน สิเอาไปซักให้มันอยู่ มีกันเปื้อนกับเช็ดตัว บ่แม่นของเฮาเด้ ตัวนี้เด้ ป๊าด คือได้หม่องอยู่ดีแท้ลูกมึงแน่ หม่องผึ่งผ้าแพร หล่อนเฮ็ดเป็นหม่องนอน นี่นะพี่น้อง ลูก เอ้า อุ้ย คือได้หม่องอยู่ดีแท้ว่า อย่ากัดผ้าแพรเด้อลูกเด้อ ป๊าด คือได้แบบหลุมหลบภัยดี บังเกอร์ดีแท้ว่าลูก เฮ้ย มาลูก ไอ้ โตอีหยังนี่ ป๊าด หม่องอยู่ใหม่ หม่องอยู่ใหม่พี่น้อง พุ้นน่ะ สร้างคือหยัง กินข้าวแล้วป้อนเอาถ้วยหนึ่ง บ่าย 3 ก็สิมาป้อนใหม่ เอาไปเกียไก่เกียกาก่อน บ่ไปก็บ่แล้ว มีทางเดียวที่สิแล้ว คือไปเฮ็ดให้มันแล้ว แล้วค่อยมานั่ง โอเค ไป ก็เข้าชานบ่กินข้าว มื้อวานกินเช้ากลางวันเย็น มื้อนี้บ่เอาให้บ่กิน เข้าชานอีกแล้ว เข้าชานเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ อย่าไปกวนมัน มันเข้าชานลูก อย่าไปกวนมัน มันเข้าชาน มื้อนี้มันบ่กินข้าว เอาให้ก็บ่กิน เออ อย่าไปกวนมัน เข้าชาน ไปปลุกเขามากินข้าว มาหาแม่นี่ มาลูกมา มันเข้าชานอยู่ลูก มันบ่กิน มื้อวานมันกินเบิดมื้อ มื้อนี้บ่กิน มาพี่ ไปปลุกนั่น มาแม่ โอ้ย เห็นเขานอน ฮอดเวลากินไปปลุก เตี้ยมานี่ เตี้ยมาหาแม่ เตี้ย อย่าไปยุ่งกับมัน มานี่ มันไปปลุกมากินข้าว มันกินแล้วของมันอีหยัก มา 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 มาหาแม่ มันจั่งบ่กวน อย่าไปกวนมัน มันบ่อยาก มันไปปลุกอันตัวเตี้ยๆ มากินข้าว มันเล่นนำมัน มันบ่มีเพื่อน มันบ่อยาก เตี้ยมาหาแม่ เตี้ย เตี้ย มาหาแม่ มาหาแม่ เร็วเร็วเร็ว มันจั่งบ่กวน อย่าไปกวนมัน มันบ่อยาก มันไปปลุกอันตัวเตี้ยๆ มากินข้าว มันเล่นนำมัน มันบ่มีเพื่อน มันบ่อยาก เตี้ยมาหาแม่ เตี้ย เตี้ย มาหาแม่ มาหาแม่ เร็วเร็วเร็ว มันจั่งบ่กวน ลุกไปเยี่ยวลูก ลุกไปเปิดประตู เปิดประตูแม่พาไปเยี่ยว แม่ไปโรงสีอีกโดน เร็วๆ ไปเปิดประตูกัน ลุกขึ้น มา เบิ่งกันนะ เอาแสมา เอาแสมา สิลุกหรือบ่ลุก ลุก เอาแสมาอีเช เอาแสมา มันเป็นนางเป็นหนาหนางูอยู่นี่ มาลุก ลุก ลุก ลุก